สวัสดีค่ะ แม่มาอีกแล้ว อ๋อมสกาวใจรับทรัพย์ไม่พักจริงๆ เรียกได้ว่าแม่ยังปังไม่หยุดสำหรับอ๋อมสกาวใจที่ล่าสุดดวงเฮงอีกงวด รับโชคเต็มๆจากเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกแปด โดยช่วงเช้าวันเลขออก อ๋อมได้โพสต์เลขผ่านอินสตาแกรมได้เลขน้องกระดิ่ง นำโชคของบ้านที่แฟนๆต่างรอคอยเพราะให้โชคติดกันหลายงวด และไม่ทำให้ผิดหวัง ซึ่งช่วงเย็นวันเดียวกัน อ๋อมโพสต์ภาพถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ศูนย์หก แบบเป๊ะๆ รวมแล้ว ยี่สิบ ใบ โดยมีข้อความว่าเป็นเลขจากทะเบียนรถวินเทจสุดรักของเธอเอง เมื่อนับรวมมูลค่ารางวัลรวมรับทรัพย์แบบฉ่ำๆไปกว่า สามหมื่น บาท งานนี้แฟนคลับแห่คอมเมนต์ยินดีและรอลุ้นเลขน้องกระดิ่งในงวดต่อไปทันที ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ดวงเฮงสุดๆทุกงวด มีลุ้นตลอด แม่อ๋อมคนนี้ไม่แผ่วเลยจริงๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ